โอ ละนอ แล้วละพุทธรัตนไตยังธรรมรัตนไตยังสังฆรัตนไตยัง จังว่าคุณเอ้ยคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณศีลคุณทานจงมาปกมาบังจงมาขัง มาเลียม mohlam ไว้ โอ ละนอ พระคุณเอ๋ย แล้วละจังหวัดสาธุเด้อพอแต่มาถึงนี่เวทีลำแข่งกินข้าวแรงแตงอ่อย่อขึ้นใส่หัวเสร็จแล้วควักกระจกแว่นแย่งเงาเสร็จแล้วควักกระจกแว่นแย่งเงาเอาน้ำมันลงหลบหลบพอพะล้มเก่าวิเศษสร้างขึ้นสมควรแล้วกยาแป้งเดือพอละสโนขาดหนาท่านิ่มอิ่มน้ำสมสุดซ้ำคำพ่อแม่นกันดีเสื้อแขนยาวลงศพสอดทรงโป่งแนวเบิดสัวแนวลุงป่าลงมาบ่ได้อยู่โมเดอพอหมดสถาเงเขียวใจห่อนจังไฟขึ้นเวทีแล้วก็ได้โอใส่กับแค้นสุดละแสนไล่ไล่ไล่หาเสียงร้องเสียงร้องเหมาะกับเสียงของขาแต่เวลาแล้วก็โอโอเดอพอโอละนอจังสีบะมีสาธาใดพวกคนฟังเนี่ยก็ได้เม็ดจัดค่อยดูอีกอย่างหนึ่งสาธุเด้อคนครูประสังสอนตอนต้นขอให้ดวงบันดาลให้ปัญญาไว้ไหลเรียนพร้อมพำเพียรคุณทานพระสงฆ์องค์เอกเจ้าพญาเยสุรินทาองค์เอกเจ้าพญาเยสุรินทาเทวดาเพื่อทั้งมวลส่วนบนคนงอสาธุเด้ออย่าให้นงถูกสอให้มาซอสีซองสีซองอย่าให้เกินขาดของลำลองให้เรียนไหลโคตรนักไทยโลกลมบาดาลโคตรนักไทยโลกลมบาดาลคนภาษีอ่านหลวงผู้สีมาทางหน้า ทางหน้าขอให้ปัญญาขาไหลมาเกิดน้ำแจงสาธุเด้อขอให้สมมาตรแม่งหมายไว้สุปการผมจำนงขอน้อมไหวใส่เนื้อเสียนบอนใดเรียนพอท่านถึงกับบอนใดเรียนลงให้ส่งทางทางเพียนอย่าได้มีน้ำเสียในเตียนติ๋วเลี้ยวเล เออยาพอน้อยาแม่สลาอีเอละเอกคู่หมูนั่นอย่ามีผังไงลังมาคุณละพระบิดานั่นคุณพ่อของผมมารดานั่นละคุณแม่ของผมสาธุเด้อขอให้มาสู้สักซอยดึงด้านลาวด้านลาวเม็ดสียาวหรือกว่างนาบางโบกลืนลึกแลตื้นแน่ตาแก้วซองเห็นสาธุเด้ออย่าได้ผาปีกเวียนบทปัดพระคาถาอีกอย่างหนึ่งอักขราบาลีเรียนดีมีแต้ม มีแต้มให้มาแถมทมถ่วมความจำลำบอยลำบอยเมฆลานาดหน่อยศูนย์เท่าทานแทนในเวียนแควนพมมารุกาเทวดาทางหลายผู้เพิ่นมีตาที่ไปซองแล่ลิงเยี่ยมให้มาเทียมให้มาเท่าเศร้าเซ็งถึงทัว ถึงทัวคุณพระคุณจั่วเทวดาป่าไม้ไก่ไก่ซองลิง เอาล่ะครับขอกราบเรียนทุกท่านทุกท่านที่เคารพกับผมได้มาพบหน้าตาพระคุณท่านบุญสมภารของข้าได้มาเห็นพวกท่านกับผมมาล้ำจำนงหน่อยลือชาขอน้อมมัสการคารวะพี่น้องศรัทธาท่านสุคนความเบื้องต้นพวกท่านได้ทำบุญพร้อมลูกหลานหมดครัวเฮือนรวบรวมกันได้สลาปัจจัยผู้ละนิดละหน่อยสิบซาบ่ได้ว่าทั้งกำลังปัญญากำลังทรัพย์อีกด้วยใจกับพร้อมบามกันถือว่าพวกท่านนั้นมีความเสียในพระพุทธผู้มีความบริสุทธิ์รวบรวมกันได้ก็ถึงพระไตรสรณาคมนั้นพระชินด้านทางต่อเด้อย่าแม่เด้อย่าพ่อขอขอคนเด้อพ่อเพื่อทุกคนตวนละสะทากว่างแผ่ภายมือของผมสิบนิ้วสี่คอน้อมกราบไหว้กราบไหว้ต่างถูกเทละทองลำสลองโมทนาสาธุการน้ำทานน้ำทานและทำทานข้าวเหล่โยโยเยงเยงพร้อมเด้อพ่อทั้งใจแรงเยียงขอคุณพระจงช่วยฝูงท่านจงเจริญนับแต่มือนี้ไปให้พี่น้องนี่เพิ่นสูงเจินเทินเจินเทินอย่ามีตามจากกันเงินที่เอามาท่านพวละสิบหรือหาให้ไหลมาปะหนาเมือนสานแลนอังเหลืองห้องเฮือนก็ให้ได้ฝากข้างแม่นสิขายแลค่ามีหนากว่าเขาอันเด้อแม่อันเด้อแม่นพวกเจ้าแม่นพวกเจ้าเป็นส่วนบพระลานะบัดนี้หันมาจากหมอลำหมอลำก็ประชันขันขับมาเว้าเรื่องหมอลำที่บางงานบุญเจ้าศรัทธาญาพอแต่ที่แรกพวกเจ้าเว้ากันบอกว่าสิไปจ้างขอจำนงหน่อยซอยงานพร้อมใจกันเบิดบ้านก็ว่ามากผมลำแม่นบ่แม่จังไปจำผมมาข้าบ่ตีพ่อดี พ่อเดสวาลามดีสวาลามได้มาลามเปิดประเทศไทยกับบ่มีคนดอขอขอบคุณเด้อพอขอบพระคุณโลนเก่าคุณเว้าสากันตั้งแต่ก่อนนี้นั้นกาวาหนึ่งบ่มีสองหมดแน่เด่นแหลมทองสากันไปเสียงฟ้าลุงจำปาจัดให้เป็นหมอลำตัวอย่าง เอาละก่อนอื่นเสียไปหน้ามาหลังมือสิบนิ้วของกระผมหมอลำจำนงน้อยลือชา ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดในว่าพระภิกษุสามเณรอยู่ในวัดในว่าทุกรูปทุกองค์หันมาสวัสดีพี่น้องชาวบ้านของเฮาบ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านลาวผู้สาวและผู้บ่าวที่มารวมเป็นเกียรติเป็นเจ้าภาพขึ้นนี่ถือว่าบุญหลายสายยาวหมอลำทั้งสองในอย่างกล่าวสาวขามาสู่สายหูสายตาพี่น้องให้ขยับเฝ้าตีดีก็ยับเฝ้าหยองได้แม่เด้อบางมือก็เป็นพรมล่ำวะเนี่ยบางอารมณ์ก็เป็นม่านบางอาการก็เป็นยักษ์มันบ่แน่เสมอไปล่ำมือนี่ก็บ่รับรองตนดอกแม่เอ๋ย เอาแต่คนฟังเป็นเพิ่นว่าดีก็บุญล้นเพิ่นเหลตนเพิ่นก็ย่องเพิ่นสั่งผมเพิ่นกระดาเอาแต่พวกศรัทธาเพิ่นสิย่อและย่องหมอลำนี่แม่นบ่ตี การทั้งลำวันนี้มันยากตัวหรอกครับเมื่อจังหนึ่งลำขึ้นก็พอฟังว่าอย่างกะเกินของบ้าเจ้าของฟังเจ้าของกาเพราะว่าอยากให้ดีใจ ว่ามันเอ้ยมวน เมื่อจังหนึ่งกะหัวคิดด่วนด่วนความเอากะบ่มีเป้าพื้นเสียงกะบ่ดีพอดีปานว่าดอกข้อหมาปานเขาว่าข้อเป็ดเป็ดปีปีเสียงปีเป็นเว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 เป็นเวเวทั้งบอกของมือจังสั้นอยากปาดข้อเจ้าของมือได้เป็นจังสั้นอยากฟันถิ่มเจ้ามามา เมื่อจังหนึ่งซ้ำผูกข้อมาขาในปานว่ากล้วยหัวมันยากตัวนะครับแต่งเอาบ่มีใดขันคือเหล็กคือไม้คือกองบ่มียากถ้ากอกเทียมนักอะไร อันมันใส่ แม่นบ่ดีผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอ คือ นอ เอาลูกไผมานอนแต่หัวปีแต่เนี่ย ฮะ ลูกหรือเป็นพ่อ วายพ่อใหญ่มันตัวเดี๋ยวบ่ได้ เบิ่งบอกคักแสดงว่า ข่อยตาพอดีเนาะเลี้ยวไปเฮ็ดนอนลุงงงไว้มันหลาน บ่ได้พ่อใหญ่ตัวเดี๋ยวบ่ได้อ่ะ เอาหานี่ยกมือขึ้นใส่เก่าความกราบกะละวาสาลาเทเดคุณพาเลี่ยมงามปกเก่าเสี่ยวตนขอไปสมบูภาคโมภาคโมประวัติผู้แถบนี้มีเรื่องต่อมาเช่นเลือแม่ย่างผู้แผงมาแผงมาผู้พอกผู้พันมีเนท่านมาเบิดสู่อรพันเกี้ยวย่างผู้เขียวผู้คงผู้ขี้ขี้เท่าผู้พาลาขันผาโลกเข่าโลกเข่าผู้เก่าต่อกันผู้ในคุ้งเขตนั้นมีสื่อหรือเสียงเช่นผู้เวียงหรือผู้เขียวหรือผู้เมงผู้สำเภาเรามาจากอ่างยังมีนางเขียวขอมเศร้าขอมสัตว์เก่าพนังเนาเราอยู่เฝ้าอยู่เฝ้าเมืองนี้สื่อเวียงโลกจนเลือซาเรื่องงามเกินเกินมนุษย์เลือกันไปจนสุดเขตเมืองแก่สร้างบริเวณนางสร้างบนพาลาอยู่สวยอยู่สวยยังมีหมากันบักถอกหน่อยถอกนั่นแหละที่กล้าเกิดดอมหมาตัวนั้นเกิดปลอมเป็นโคบารมีเกิดสิบปียังดื้อแม่ละพระท่านมื่นตาทอกันกับสร้างฟังเงานั่นไม่ประมาณแปดศอกซื้อนั่นแล้วว่าขอกเก่งกาเก่งกาขึ้นยันย้อนขามนักโยนามาซอยกุตูนักโยนามาซอยกุตูเฮ็ดนั่นเด้อเป็นผู้ผิดแปวบ่มีทางเข้ามีแต่เข้าขวางกันพาตันบละซองบละซองมีนั่นดื้อลำแม่ลำห้องประตูเมืองบอนนี่แม่ทางเข้าปองเดียวน้ำน้ำนานั่นเด้อเลยคดไหลเลี้ยวตามซองลำคลองกลายเป็นของลำท่านนักตันคู่กันแต่ก่อนเมืองผู้เวียงนั่นเป็นเมืองคนสานางเขียวความลูกลางามโก้เจ้าเกิงแม่น น้อยอ่อนแอนงามของสองสีนางผู้ดีเกินคนสากันพันเบาเรียกกันไปถึงเท่านายสะเพาเมืองลางเขาจังตกแดงห่างสิไปต้านกาวคอ เตรียมสะเพาพอรอสัตว์เสือบ่อนอนกลับมาก่อนทั้งหลายแตงเตรียมม้วนพร้อมส่วนมานั่งเขียวขอมบ่พอใจอายบ่าวนายสะเพาทอนเท้าเลยแค้นว่าขังใจ วางเสียวให้ได้สมเกียรติเตรียมมาเสียเวลาเตรียมของของเฮากะเสียนอาเขาจึงว่าเจ้าเอาเสียงเอาหน่อยอ่อนหอนฮอดมาบักทอกหน่อยกะเลยกิ่งว่ากิ่งผู้มาบักทอกเสียบโยผู้ขาทลายหักสำเภาเลยหยุดพักแกงว่างบกแข่งสำเภาเลยข้าแจงเตียงมิงเจ้าข้างบอน เอ้ยมาบักทอกถีบก่อนผู้กิ่งเกิงเต่งคนละซาปิงปิงเรียกซื้อผู้สำเภาขนาดเอาน้ำมิงใส่ผู้ล่วงไว้น้ำได้ไหลล่วงแห่งมายันขาดทองตั้งแต่ก่อนน้ำพองกลายเป็นผู้กันไว้เป็นหวยแกละน้ำแต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นทางรัฐบาลไทยได้ตั้งกรมชลประทานเหตุพลังไฟฟ้าขับไปชาวนาไรผลิตผลการเกษตรเหตุว่าขอนแก่นพี่สีฟู่ฝืนพัฒนา โอ้ยเอ้ยโอ้ยนาง ยกหนารับสมัครค้างเครื่องหนาห้านเด้อ เออนั่งอยู่นี่เสได้ค่าโตเบิดทุกคนเนี่ย แม่นบ่ล่ะคือ ทั้งนี้ก็จะได้ค่าโตคือการ ครับ ผู้ฟ้อนซอยได้จังสิได้อ่ะ ผู้มานั่งบอกขวนหมูไม่ได้อะไรกลับเลย <laughs> เอาอันนี้สากลนอลุงจวงก่อนหลังเราผู้ฟังมันเดินเขาเดินไปหน้าหาก่อนมาว่ามาว่าเอาละนอแม่ป่าเป็นบ้านบอนเดินมองนั่นแล้วเห็นรถรถไหลพระลมลวงวิหาวิหาขันเมฆาไหลไหลกันลีไหลไหลเรือหล่นลมปิวเลี้ยวแลนเอาละนอบาดนี้ลงไหววางก่อนสีหน้านวลส่วนไหวสั้นนาเท่านี้ ขอบคุณครับ